สวัสดีค่ะ เวลาเรามองเศรษฐกิจจีนช่วงนี้เนี่ย ข้อมูลมันดูตีกันนะคะ
ครับผม
คือด้านหนึ่งตัวเลข GDP ก็ดูเติบโตดีมากเลย แต่เอ๊ะอีกด้านก็มีข่าวแบบปัญหาหนี้เยอะมาก อสังหาก็ซบเซาหรือมีภาพเมืองร้างออกมาให้เห็น
ใช่ครับ มันเป็นภาพที่ซับซ้อนจริง
วันนี้เราเลยอยากจะมาลองคุยข้อมูลหลาย ๆ ทางดูค่ะ ทั้งจากข่าวรายงานบทวิเคราะห์ ว่าเอ๊ะตกลงอะไรมันขับเคลื่อนเศรษฐกิจจีนกันแน่ แล้วแรงกดดันจริง ๆ มันคืออะไร
ๆ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากครับ ถ้าให้เริ่มผมว่าต้องดูเรื่องหนี้ก่อนเลย
ค่ะ
เรื่องหนี้
ค่ะ
ครับข้อมูลจากหลายที่เนี่ยชี้ตรงกันว่าหนี้รวมต่อ GDP ของจีน เคยพุ่งไปสูงมากเกือบๆ282%เลยนะตอนกลางปี 2023
โห 282%นี่สูงมากนะคะ
สูงมากครับ คือมันเป็นตัวเลขที่น่ากังวล เพราะมันแปลว่าเศรษฐกิจต้องเหมือนต้องวิ่งเร็วมากๆ เพื่อจะแบกหนี้ก้อนนี้ให้ไหว แม้ว่าหลังๆมาเนี่ยดูเหมือนการก่อหนี้ใหม่จะเริ่มชะลอลงบ้างแล้วก็ตาม
แล้วหนี้เยอะขนาดนี้ส่วนใหญ่มาจากไหนคะก้อนใหญ่สุดเลย
หลักๆ เลยนะครับ มาจากหนี้ของรัฐบาลท้องถิ่น คือมีบทวิเคราะห์อันหนึ่งเขาอธิบายกลไกไว้ชัดเจนเลย
อ๋อค่ะ
ว่ารายได้หลักของรัฐบาลท้องถิ่นหลาย ๆ ที่เนี่ยมาจากการขายสิทธิ์การใช้ที่ดิน
ขายสิทธิที่ดิน
ใช่ครับ ให้เอกชนเอาไปสร้างตึกสร้างโครงการนู่นนี่นั่น
อืม
แล้วเงินที่ได้มาเขาก็เอาไปลงทุนต่อ พวกโครงสร้างพื้นฐานใหญ่ ๆ รถไฟฟ้า ถนน โรงพยาบาลแบบเนี้ยครับ
อ๋อ ทำให้เมืองดูดีดูน่าลงทุน
ใช่ครับ เพื่อดึงดูดการลงทุนเพิ่มอีกทอดหนึ่ง
เข้าใจแล้วค่ะ พอเป็นแบบนี้พวกตลาดอสังหาริมทรัพย์ที่เป็นเหมือนเส้นเลือดใหญ่เรื่องรายได้เนี่ย มันซบเซาลงหนักๆช่วงปี 2021 ถึง 2022 เงินตรงนี้ก็หายไปสิคะ
ถูกต้องครับ รายได้หด แต่หนี้ที่กู้มาลงทุนไปแล้วมันยังอยู่
เหมือนเรากู้เงินมาแต่งบ้านหรูๆ หวังปล่อยเช่าแพงๆ แต่พอไม่มีคนเช่าก็แย่เลยหนี้ก็ยังต้องจ่าย
ภาพนั้นเลยครับ มันเลยเกิดความกังวลเรื่องความเชื่อมั่น อย่างที่เราอาจจะเคยเห็นข่าวคนแห่ไปถอนเงินจากธนาคารท้องถิ่นอะไรแบบนั้น
น่ากลัวเหมือนกันนะคะ
ครับ สถานการณ์แบบนี้ทำให้เริ่มมีคนพูดถึงแนวคิดbalance sheet recession
Balance sheet recession.
ครับ คือเป็นภาวะที่แบบว่าแม้ดอกเบี้ยจะต่ำแค่ไหน คนกับบริษัทก็ไม่ยอมกู้เพิ่มไม่กล้าใช้เงิน เพราะกลัวหนี้กลัวสินทรัพย์ราคาตก ขอแค่จ่ายหนี้เก่าให้หมดก่อน เศรษฐกิจมันเลยไม่ฟื้น
อ๋อ คือเน้นชำระหนี้อย่างเดียว ไม่ลงทุนไม่บริโภค
ประมาณนั้นครับ ซึ่งทางสถาบันการเงินของจีนเองเขาก็จับตาเรื่องนี้อยู่ แม้จะมองว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น แต่ก็ยอมรับว่าความกังวลเรื่องหนี้มันทำให้คนลังเลที่จะกู้เพิ่มจริง
แต่ว่านะคะ พอหันไปดูตัวเลข GDP ล่าสุดอย่างปี 2024 ก็ยังโต 5%ตามเป้า หรือข้อมูลล่าสุดเมื่อเดือนเมษาปีนี้ เศรษฐกิจก็เหมือนจะยังไปต่อได้อยู่ มันดูขัดๆกันนะคะ
ใช่ครับ มันเป็นภาพที่ผสมผสานกันอยู่ คือถ้าดูรายละเอียดเนี่ย การบริโภคยังพอไปได้นะครับ ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะนโยบายเก่าแลกใหม่ พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเฟอร์นิเจอร์
อ๋อ มีนโยบายกระตุ้น
ครับ แต่ยอดขายรถยนต์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนบริการท่องเที่ยวอันนี้ฟื้นตัวดีขึ้น
แล้วภาคอุตสาหกรรมล่ะคะ
อุตสาหกรรมก็ยังขยายตัวนะครับ โดยเฉพาะกลุ่มที่จีนเขาเน้นมาก ๆ พวกเครื่องจักร อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ แล้วก็ที่เรียกว่าสินค้าใหม่ 3 ประเภท
สินค้าใหม่ 3 ประเภท มีอะไรบ้างคะ
ก็พวกรถ EV แบตเตอรี่ แล้วก็โซลาร์เซลล์ครับ อันนี้เป็นหัวหอกในแผนยกระดับอุตสาหกรรมเขาเลย แต่ว่าการส่งออกโดยรวมกลับชะลอตัวลง
แสดงว่าการเติบโตมันไม่ได้มาจากทุกส่วนเท่ากัน แล้วฝั่งการลงทุนล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
ฝั่งการลงทุนนี้ดูจะชะลอลงชัดเจนกว่าครับ การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรโดยรวม โตช้าลง การลงทุนภาคการผลิตกับโครงสร้างพื้นฐานก็ลดความร้อนแรงลง
แล้วอสังหาล่ะคะ
อสังหาริมทรัพย์นี้ยังหนักอยู่ครับ ยังหดตัวต่อเนื่อง ซึ่งทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนว่ารัฐบาลจีนกำลังพยายามประคองเศรษฐกิจ ท่ามกลางโจทย์ยากๆหลายด้าน
เขาก็มีนโยบายออกมาช่วยเยอะเหมือนกันนะคะ
ใช่ครับ ก็พยายามสร้างสมดุลระหว่างกลไกตลาดกับการควบคุม ส่งเสริมเอกชน ดึงดูดการลงทุนต่างชาติ โดยเฉพาะในกลุ่มเทคโนโลยี พลังงานสะอาด แล้วก็มีนโยบายระยะยาวอย่าง Made in China 2025 ที่เน้นพึ่งพาเทคโนโลยีตัวเองมากขึ้น ควบคู่ไปกับแคมเปญลดความเสี่ยงด้านหนี้หรือ deleveraging ที่ทำมาสักพักแล้ว
ฟังดูเหมือนจีนกำลังพยายามปรับโครงสร้างครั้งใหญ่อยู่นะคะ แต่ก็ยังมีแรงกดดันเดิมๆอยู่ อย่างเรื่องที่ว่ารัฐบาลท้องถิ่นต้องทำเป้า GDP ให้ได้ตามที่ส่วนกลางตั้งไว้ อันนี้น่าจะเป็นตัวเร่งให้เกิดทั้งการลงทุนแล้วก็ความเสี่ยงเรื่องหนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องเลยครับ อันนี้เป็นแรงกดดันเชิงโครงสร้างที่น่าสนใจ แล้วมันก็เชื่อมกับภาพใหญ่ของเศรษฐกิจจีนด้วย คือหลายคนอาจจะติดภาพว่าจีนเป็นโรงงานของโลก
ใช่ค่ะ ได้ยินบ่อยมาก
แต่ถ้าดูสัดส่วนจริง ๆ นะครับ การส่งออกเนี่ยคิดเป็นประมาณ20%ของ GDP เท่านั้นเอง
อ้าวเหรอคะ นึกว่าเยอะกว่านั้น
ครับ แต่การลงทุนภายในประเทศเนี่ยสูงถึงประมาณ 40%เลย ชี้ว่าจริง ๆ แล้วการลงทุนในประเทศต่างหากที่เป็นเครื่องยนต์หลักไม่ใช่การส่งออกอย่างเดียว
มีข้อมูลบอกว่า การเป็นแค่โรงงานรับจ้างผลิตอย่างเดียว มันไม่ได้สร้างมูลค่าเพิ่มเท่ากับการบริโภคหรือการลงทุนในประเทศ
ใช่ครับ เหมือนเราผลิตของต้นทุนต่ำ แต่คนที่เอาไปสร้างแบรนด์ขายต่อได้กำไรมากกว่า
แล้วพฤติกรรมคนจีนล่ะคะ มีผลไหมคะ
มีผลมากครับ โดยเฉพาะคนรุ่นก่อนๆที่นิยมการออมมากกว่าใช้จ่าย เงินส่วนใหญ่ก็จะไปกองอยู่ในธนาคาร หรือไม่ก็อสังหาริมทรัพย์
ทำให้สัดส่วนการบริโภคต่อ GDP ของจีนค่อนข้างต่ำ
ต่ำมากครับ อยู่ที่ราวๆ 38%เทียบกับอย่างสหรัฐที่ประมาณ 70%เลย คือโมเดลเดิมที่เอาเงินฝากในแบงก์ไปปล่อยกู้ลงทุน มันเคย work นะครับ แต่ตอนนี้ความเชื่อมั่นซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของระบบนี้ มันกำลังถูกท้าทายอย่างหนัก
พอฟังทั้งหมดแล้วภาพเศรษฐกิจจีนนี่ซับซ้อนกว่าที่เราเห็นผ่านๆเยอะเลยนะคะ
จริงครับ จีนมีทั้งจุดแข็ง มีศักยภาพการเติบโต การพัฒนาอุตสาหกรรม เทคโนโลยี แต่ขณะเดียวกันก็มีความท้าทายเชิงโครงสร้างที่ฝังรากลึกมากๆ โดยเฉพาะปัญหาหนี้สินที่มันโยงใยกับรูปแบบการพัฒนาเมือง ระบบการคลัง พฤติกรรมคน
ซึ่งตอนนี้จีนก็กำลังพยายามอย่างหนักที่จะปรับเปลี่ยนไปสู่การเติบโตที่สมดุลขึ้น พึ่งพาการบริโภคภายในกับนวัตกรรมมากขึ้น
ครับผม
คำถามสำคัญที่เราคงต้องทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อก็คือว่า ท่ามกลางแรงกดดันรอบด้านเลยทั้งจากข้างในเองจากข้างนอกด้วย จีนจะหาจุดสมดุลใหม่ระหว่างการลงทุน การกระตุ้นให้คนใช้จ่ายมากขึ้น แล้วก็การจัดการกับหนี้สินก้อนใหญ่นี้ เพื่อสร้างการเติบโตที่มันยั่งยืนจริง ๆ ในระยะยาวได้สำเร็จไหม แล้วจะทำได้ยังไง อันนี้น่าติดตามมากค่ะ